สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับก็คืนคืนนี้เกือบไม่ได้ลงให้พี่ๆสมาชิกนะครับเพราะว่าแอดไม่สบายเนาะนะครับก็ เลิกงานมานะครับแล้วก็กินยาแล้วก็เผลอหลับไปนะครับยังดีที่ตื่นตื่นมาทันนะครับตื่นมาประมาณสักสี่สี่ทุ่มนะครับแล้วก็ เผลอหลับไปนะครับพี่ๆเกือบไม่ได้ลงนะครับเมื่อคืนนี้ท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ถือว่า ปังนะครับพี่ๆมาทั้งสามรอบเลยเนาะมาทั้งสามรอบเลยตัวเจาะเนี่ยมาสองรอบนะครับ ลาวลาวกาชาดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างในตัวเน้นด้วยเนาะผมให้ศูนย์กับหกรูดหกผลที่ออกศูนย์ศูนย์แปดหกห้าใครรูดที่หกเข้าไปที่หกห้านะครับตรงๆเน้นๆส่วนใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์แปดตรงๆเน้นๆนะครับในรอบลาวกาชาดเนี่ยถ้าเกิดใครตามเนี่ยยิ้มเลยนะครับเพราะว่าเราเน้นให้เนาะนะครับ คืนนี้ก็จะมากับเสียงฟ้าร้องแล้วก็สายฝนปล่อยๆนะครับพี่ๆ อากาศถือว่าดีแต่ว่าไม่ดีกับเรานะครับเป็นหวัดนะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับให้ศูนย์กับหกนะครับเหมือนกันเนาะผลที่ออกเจ็ดหกหนึ่งกับแปดศูนย์ แปดศูนย์มาอีกแล้วนะครับของเรานะครับใครรูดที่หกเข้าไปที่หกหนึ่งนะครับตัวเจาะไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดศูนย์นะครับผม ก็มาทั้งสองตัวเด่นเนาะแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับรอบนี้ หุ้นดาวโจนส์นะครับให้สองกับสี่ผลที่ออกหนึ่ง ขอโทษนะครับหนึ่งศูนย์สี่เก้าห้านะครับใครรูดที่สี่ เข้าไปที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะยินดีด้วยนะครับเกือบแตกสามตัวนะครับอันนี้สองสี่ศูนย์เนาะออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่นะครับผิดแต้มเดียวนะครับผิดเลขสองกับเลขหนึ่งนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆแนวทางของวันนี้ ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับผมทำจากสูตรคำนวณมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับหรือว่าไม่ชอบนะครับก็สามารถเลื่อนผ่านนะครับพี่ๆเนาะ ลาวกาชาดนะครับคืนนี้ผมให้ไปที่เลขสาม กับเลขเจ็ดนะครับสายรูดผมให้ไปที่ เลขสามนะครับ สามศูนย์ สามห้า สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดแปด สามตัวเจ็ดสาม ห้านะครับผม นะครับลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ผมได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้นะครับหกกับศูนย์เนาะรูดไปที่เลขหก นะครับพี่ๆรูดไปที่หก ตัวประกบคู่นะครับผมให้ไปที่หกสอง หกสาม หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะครับสามตัวให้ไปที่ศูนย์ หก แปดนะครับ นะครับผมดาวโจนส์ VIP ส่วนหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะครับ หุ้นดาวโจนส์หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ผมได้เลข ได้เลขสามกับเลขหกนะครับพี่ๆสามกับหกเนาะ สายรูดผมให้ไปที่เลขสามนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ดนะครับสามตัวหกสามหนึ่งนะครับผม ก็เสียงอาจจะแปลกๆก็อย่าตกใจกันนะครับพี่ๆเนาะเป็นหวัดนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่ผมบอกไม่ต้องตามทุกรอบก็ได้นะครับเอาตัวเลขที่โดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับแล้วค่อยตามคืนนี้ผมขอให้มาเด้งๆแบบเมื่อคืนนี้เนาะขอให้แตกทั้งสามรอบเลยนะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมแนวทางนะครับฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ